วันนี้เรารีวิวข้าวหมกไก่อาหรับนะคะ แล้วก็ไก่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นไก่อบโอ่งส่วนข้าวเนี่ยเป็นข้าวแบบมาจากอาหรับนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง อันนี้จากร้านโกปีมุสลิม ขายอยู่ที่สุราษฎร์นะคะ เปิดฝาก่อนกล่องนี้ราคา 65 บาท สั่งมาจากที่ร้านสั่งผ่านแก๊ปนะคะ ให้แก๊ปวิ่งไปเอาให้ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ มาเปิดกัน โอเคค่ะ เรามาดูนะคะ ข้างใน มีแขกมารออยู่นะคะ นี่นะคะ แขกนี่วิว อันนี้ให้ดูกระท้อนนะคะ อันนี้กระท้อนจากสวนลูกใหญ่ๆ ไม่ใช่สวนเรานะคะ สวนชาวบ้าน
เล็กๆให้เจ้าของมาเลย
ลูกเล็กๆลูกใหญ่เราเอาเองหมดเลยเรามาเปิดฝากล่องข้าวกันต่อนะคะก็จะเป็นข้าวหมกไก่อาหรับ มีน้ำจิ้ม อันนี้คล้ายๆน้ำจิ้มแจ่วบ้านเราเลย แล้วก็มีน้ำจิ้มอะไรอีกเนี่ย น้ำจิ้มนี่เป็นน้ำจิ้มเหมือนกัน แต่ไม่รู้เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวให้ดูข้าวก่อน ดูดีมีชาติตระกูล ข้าวเป็นข้าวแบบเม็ดยาวๆแบบนี้นะคะ เป็นข้าวเม็ดยาวๆหุงออกมาแห้งๆ ส่วนเนื้อไก่นะคะ จะเป็นเนื้อไก่แบบหมักเครื่องเทศมา เนื้อไก่ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ได้มา ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ ราคา 65 บาท 15 บาทไม่รวมส่งนะคะ รสชาติเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรากินข้าวเปล่าๆก่อน ข้าวก่อน ข้าวหอมหอมเครื่องเทศมาก ข้าวจะแห้งๆข้าวจะแห้งๆ หอมเครื่องเทศ ส่วนรสชาติของข้าวจะความมันจะน้อยกว่าข้าวไทยแต่โดยรวมอร่อยกินกับไก่ยิ่งอร่อย ไก่จะออกเนื้อรสชาติเค็มนำนะคะ แต่ไม่ได้แบบเค็มจนเกินไป แล้วก็หอมเครื่องเทศ คล้ายๆเครื่องแกง แต่ว่าไม่ฉุนถึงขนาดเครื่องแกงบ้านเรา เดี๋ยวลองใส่น้ำจิ้มดู เปิดน้ำจิ้มมาแล้ว ตัวแรก เป็นน้ำจิ้มใสๆแบบนี้ มันเหมือนน้ำจิ้มอะไรว่าเหมือนน้ำจิ้มไก่ ออกหวานๆเผ็ดๆจะบอกว่าเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดมากกว่านะ นี่แต่นี่มันหวานอะมันหวานนำ ส่วนอันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบ ข้นๆหน่อย อันนี้เหมือนน้ำจิ้มแจ่วบ้านเราแต่เป็นแบบ จิ้มมะขามอะ นี่เดี๋ยวลองใส่ดู มันไม่เหมือนน้ำจิ้มข้าวมันไก่ เอ้ยข้าวหมกไก่ดิ ไม่รู้เขากินยังไงนะ ใส่ทั้งสองอย่างเลยแล้วกัน คนๆคลุกๆหน่อย แล้วทีนี้ก็ลองชิมดู ข้าวก่อน พอใส่ลงไปรวมกันแล้วแปลกนะ มันเป็นไก่น้ำจิ้มข้าวหมกไก่ซะงั้น บอกไม่ถูก รสชาติ มีความเป็นแจ่วหน่อยๆ แล้วก็มีความเป็นหมกไก่นั่นแหละ แล้วก็เผ็ด นี่กับไก่อร่อย โดยรวมก็ถือว่าอร่อยใช้ได้ แต่ถ้าจะให้กิน บ่อยๆ น่าจะเป็นข้าวหมกไก่บ้านเราน่าจะอร่อยกว่า ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ ข้าวหมกไก่อาหรับ เครื่องเทศเยอะหน่อย แต่โดยรวมก็อร่อย แต่ก็อย่างถ้าจะให้ส่วนตัวข้าวหมกไก่บ้านเราอร่อยกว่า มันมีความหวานมัน ไม่เผ็ดจนเกินไป เครื่องเทศไม่เยอะนะคะ โอเคค่ะ